สิบสองแล้วค่ะสิบสองค่ะ
มีกี่คิวคะทั้งหมด
ยี่สิบสองโอเค
หมดยัง
สิบสองค่ะ
ป้าถ่ายให้ค่ะ
ตาตาตาน้องตาน้องตาตา
คิวสุดท้ายอะไร
ทั้งหมดกี่คิวคะ ตาตา
ยี่สิบสาม
คิวคะ
หนึ่งสองมองกล้องค่ะเป่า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 เรียกเป่าเป่าสิอินดี้ อินดี้เรียกเป่าเป่า
เป่าเปา
มีทั้งหมดกี่คิว
ถ่ายให้สองคนถ่ายให้สองคนพี่พลอยยังห้องเรียนอยู่เลย ไม่ร้องไม่ร้องร้อง
น้องร้อง น้องร้อง
แมนมากเลย
ป้าที่ LIVE ในเพจ
โอเคดี
เป่าเป่า เป่าเป่าบางที แม่เป่าบางที
นั่งกับเด็กค่ะนุ่นนิ่ง มีอันสีเหลืองอ่ะตอนที่เขาร้องไห้อ่ะ
พี่อินดี้ก็มาแฟนคลับเยอะเลย
เดี๋ยวให้แฟนคลับได้ค่ะ
มางานเอ่อของเด็กค่ะที่ศูนย์เศรษฐกิจ
เปาเปาเปานี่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 ตัวลายเปาเปาค่ะ เอ๊มาแล้ว
ใครซื้อเก้าอี้เป่าเปาก็ได้ถ่ายรูปกับเป่าเปาค่ะ
ยิ้มหวาน
สวยขอบคุณค่าแล้ว
มากเลยนะคะ หมดแล้วเนาะ อ่ะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้เป่าเปายืนตรงนี้แฟนคลับจะได้ถ่ายรูป ดีไหมคะ
นิดนึงนะคะ ขอจากข้างหน้านิดนึงค่ะ
เป่าเปาจับไว้ลูก เอาสูงอันไหนสูงสุดถังไหนสูงสุดถังนี้นะโอเค ทุกคนค่อยๆขยับนะคะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เข้ามาได้ไหมไม่ให้เข้ามาได้ไหม
เข้ามานะคะ
เอาอันนี้ไหมอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเก้าอี้ออกไหม สวัสดีค่ะ มานานยังคะ
อ๋อยังไม่เห็นนะคะ ระวังเหยียบน้องนะคะ
ไม่มีแล้วซื้อ
ได้ค่ะ แต่ว่ารอรอแฟนคลับก่อนนะคะ
ป้าโทษนะคะ อันนี้ของใคร LIVE อยู่ของร้านค่ะ โอเคงั้น LIVE ด้วยกัน
ทำงานมาก่อน
วันโชว์
ได้ไม่ได้
โอ้ย เยอะละเยอะละคนเยอะ เริ่มนานแล้ว
ขอแอร์หน่อย
มันร้อนด้วยแหละ
ฝ่าฝูงมหาชนก่อนค่ะ
ไม่งั้นแม่ยืนบนเก้าอี้ ไม่ใช่เก้าอี้สีเหลือง
แต่ว่าต้องลอง
แรงไหมตัวนี้
แข็งแรงค่ะ
โอเควางไว้ไม่ค่ะวางไว้ที่
เอางี้เลยเหรอ
จับที่จับ
กิฟกิฟพยายามจะยืนบนเก้าอี้เพื่อให้แฟนคลับได้ถ่ายรูปกับ
บูแตกแล้วค่ะระวังนะคะระวังคุณแม่ท้องนะคะระวังคุณแม่ท้องอย่าเบียดคุณแม่ท้องนะคะ
ได้ไหมคะได้ได้ปารีปารี
ปลี
ขอมองทางนี้หน่อยค่ะลูกเบา
ดูนางให้ดู stocking ของนาง เก๋ไก่น่ารัก นะ ไม่เห็นหน้าดูข้างหลังดีกว่า
ขอลูกค้าเข้านิดนึงค่ะลูกค้าจะมาเลือกสินค้า เหยียบขึ้นไปเลยค่ะพี่อินดี้
พี่อินดี้อ่ะ เออพี่อินดี้ด้วย
ก็ได้นะคะ
ยืนด้วยไปเด็ก
ได้นะคะ
ใครเห็นมาก
นั้นเห็นของเล่น
ได้
โอเคไหมโอเคนะคะทุกคน
หน้า backdrop ตรงนี้ค่ะ จ๋า มหาชนจะตามหลังเรามานั่นแหละ
ขอบคุณค่ะพี่เปาจับ
ต้องรอ เอาไก่
เต้นหน่อยเต้นเต้นเต้น
แล้ว
ว่านะโทรหาไม่รับอยู่ข้างในนี่เอง
อันเลย
พี่กุ้ยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเอาเลยค่ะนี่ นี่นี่ตรงนี้แม่ไม่ได้ปล่อยแม่ไม่ได้ปล่อย ทุกคนค่อยๆขยับค่อยๆขยับนะคะ จะได้ไม่เหยียบเท้ากัน
ระวัง
ระวังระวังระวังข้างหลังระวังนะคะ เราตรงนี้เหรอ ป้าแฟนคลับไหม ทุกคนค่อยๆขยับนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ได้แต่กิ๊บต้องลงมา
ไม่เหยียบเท้ากัน เราจะไม่
ข้างหลังถอยนิดนึงนะคะ
กิ๊บ
ขออนุญาตให้กล้องมาหน้า
กิ๊บ ระวังระวังนะ
ค่อยๆขยับนะคะ ขอให้กล้องที่ชายฉกรรจ์สามคนนี้ให้ยืนไปตรงโน้นนิดนึงนะคะ ค่อยๆขยับนะคะทุกคนเดี๋ยวเราได้มาถ่ายกันใหม่ ขอชายฉกรรจ์สามคนกับผู้หญิงตัวเล็กๆอีกคนนึงให้ขยับไปทางโน้นนิดนึง
ดาวกระจายเหรอ เหรอโหดาวกระจายทุกงานไม่เคยพลาด นะ กิ๊บมีลูกค้าจะขอซื้อ
พี่พี่คะค่อยๆขยับนะคะจะเหยียบเท้ากันนะคะ ให้ชายฉกรรจ์สามคนเสื้อดำนี้ได้ขยับนิดนึง นะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะยืนถ่ายรูปกับหนูน้อยหมวกแดงต่อนะคะรอสักครู่ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บนะคะ เดี๋ยวเหยียบเท้ากัน มีอะไรจะพูดไหมคะหนูน้อยหมวกแดง มีคนไหนซื้อที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปยืนรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูน้อยหมวกแดงจะกระโดดลงไปโอเคไหมคะ มีอะไรจะพูดไหมคะคุณ มีความเขินอายนิดหน่อยก็เลยพูดไม่ออกเขินไหมคะวันนี้เขินไหมคะ คนเยอะชอบไหมคะ ดีไหมคะ ดี เก้าอี้ดีไหมคะ ดี อ่าอยากให้ขายดีๆไหมคะ ยกมือขึ้นสิคะขายดีๆดีไหมคะขายดีๆไหมคะอ๋อ อยากให้ขายดีๆนะคะ ช่วยนางซื้อหน่อยอ่ะจับไปก่อนเดี๋ยวแม่ให้ หิวไหมคะ หิวไหมคะ อย่าพูดอะไรคะ อย่ากดปิดนะคะ กว่าแม่จะเปิดได้มันยาก โอเคไหมคะ อ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ นักข่าวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันต่อนะคะ จ้าจ้าบาบา black sheep สิคะลูก บาบา เฮ้ยเขินเป็นคนเขินพูดน้อย ทำยังไงอ้วนเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บอ่ะทุกคนรอก่อนระวังโดนเบียดนะลูกนะ เดี๋ยวหัวแตกนะลูกนะอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนค่อยๆขยับนะคะ
ขยับข้างหลังนิดนึงค่ะ
เปล่านางอยากพูด ข้างหลังระวังเหยียบเท้ากันนะคะ เข้าได้ไหมคะพี่ เข้าได้ไหมอ่าโอเค ระวังทับกันนะคะ มีบางคนเขาอาจจะยืนบนเก้าอี้เดี๋ยวเขาอาจจะตกลงไปหัวแตกได้ ว่าไงคะ เป่าเปาคนไหนชื่อเป่าเปายกมือขึ้นค่ะ คนไหนคะ คนไหนชื่อพอลีน่ ชีคะยกมือขึ้นค่ะ จ้าคนไหนชื่อเด็กชายพออ๋อเด็กชายพอนางเป็นเด็กชายพอโอเคโอเค
กิฟลง
นะคะ
เข้ามาเลยปะ
ขอทางหน่อย
นะครับ ผมขอทางให้นักข่าวครับนะครับ
ขอทางให้นะคะขอทาง ดาวกระจายทางไหนคะ ขอทาง
ครับผมเชิญเลยครับ
โอ้ยดูซินี่ใครเนี่ย
ขยับนิดนึงค่ะทางนี้ด้วยค่ะ
คนไหนจะถ่ายรูปคะพี่คนไหนพี่ได้ ถ่ายก่อนได้เลยค่ะมา
ถ่ายก่อน
ขอบคุณมากนะคะช้า มาค่ะ
กันตรงกันตรงนี้ละค่ะแล้วก็ดาวกระจาย
ค่ะ
พี่สวัสดีค่ะโทษที
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่พลาดเลยนะ
ไม่พลาดต้องตามตลอด วันไหนมีงานแบบ exclusive ก็เชิญดาวกระจายได้
ได้ได้
ตรงนี้ปะ
ให้พี่ถ่ายตรงนี้
สัมภาษณ์ตรงนี้นะคะ
ค่ะตรงนี้เลย
ไม่อยู่ตรงนี้ไหมคะ
พี่ครับอยู่หลังเส้นแดงได้ไหมครับ ถ่ายรูปอะครับ ผมมีกระเหล็กกั้นไว้นะครับผม
โอเค
ขอไปอยู่หลังเส้นแดงได้ไหมครับ
อย่าทับกันนะคะข้างหลังขยับนะคะ
ระวังคุณแม่ท้องนะคะ สองค่ะ
เอาเซลฟี่ไหมคะเซลฟี่กับนางไหมคะ
อุ้ยอุ้ยมันอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอ่ะสองคนก็ได้
ไม่ได้
เปาทำหน้ามีชีวิตหน่อยลูก ไม่ต้องเบื่อชีวิตขนาดนั้นโอ้ยดูทำหน้าดิมองแรงมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ
โอเค
ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ค่ะชั้นสองค่ะ
โอเค
รอไหมคะ
นะตรงนี้นะ
กิฟกิฟจะเอานี้ไหม
อ่ะพร้อมนะคะอ่ะพี่กิฟค่ะวันนี้ศูนย์เศรษฐกิจจะแตกอีกแล้วกับแฟนคลับ
โอ้โหขอบคุณมากทุกคนแบบมารอกันเยอะมาก แล้วก็มารอกันตั้งแต่บ่ายโมงแล้วก็วันนี้เรามา ของบอลเบเบนะคะเก้าอี้ของเปาๆก็เรียกกันก็ก็เป็นเก้าอี้ที่เอาจริงเราซื้อเขาตอนแรกแล้วเรารู้สึกชอบมากจนสามีไปขอหุ้นกับเขาอ่ะ เราก็เลยต้องมาเราเลยมาที่นี่เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเออเราใช้จริงๆแล้วก็เป็นเป็นของที่ดีแล้วเราก็ดีใจมากที่แฟนคลับมากันเยอะบางคนก็มาซื้อเก้าอี้มาไม่มีไม่มีอะไรเลยก็จะซื้อไปตั้งที่บ้านเราก็ดีใจด้วยที่เทรนด์ใหม่กำลังมา
ที่ว่าซื้อหุ้นนี่คือเท่ากับเป็นหนึ่งธุรกิจของเรา
ใช่ใช่ค่ะก็เป็น
อันนี้คือเป็นธุรกิจที่แบบว่าหุ้นกับเขาที่เป็นทางชื่อของพี่บี้คนเดียวหรือพี่กิ๊ฟด้วย
เออบี้ค่ะบี้สามีเป็นคนไปซื้อก่อนแล้วก็รู้สึกว่าชอบใจ ก็เลยไปไปหุ้นแต่ว่าก็ให้เปาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะเราเราเป็นอะไรกับไมค์ของดาวกระจายเราชอบมากเหรอลูกเหรอชอบใช่ไหมคะชอบยิ้ม
ของใครก็ห
หรือว่าไงเฉยๆอ๋ออยากได้
อันนี้ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์
แล้วหลังจากนี้ล่ะค่ะพี่กิฟจะได้เห็นเป่าๆในโฆษณาตัวไหนอีก
อ่าก็ก็มีค่ะกำลังถ่ายทำอยู่แต่ว่าเราก็จะพยายามเลือกที่ลูกเราใช้จริงๆแล้วก็เหมาะสมกับเขาก็พยายามทำอะไรที่เขาไม่เคยทำเนี่ยปกติเราก็จะมาอยู่แล้วงานเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมาดูนู่นนี่แล้วก็นี่เด็กๆก็ที่บ้านก็มา
ต่อยัง สี่จี ต่อยัง สี่จี
ดูของอะไรของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ๋อ แต่ว่า
ง่วงแล้ว
เราก็รู้สึกว่าอย่างเก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้ที่ของเราใช้อยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ แบบของของเขาเราใช้หลาย
สำหรับสินค้าตัวนี้ที่ขายดีนี่ส่วนหนึ่งมาจากน้องด้วยหรือเปล่าคะ
ว่าก็เป็นด้วยของเขาก็ขายดีด้วยเขาดังมากที่เกาหลีเราก็เลยแบบเราก็เลยแบบเอออยากอยากทำด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้
ทำไมคะทำไมอะทำไมอะทำไมคะ
เป็นอะไรโดนอะไรอ่ะ
ไม่ได้โดนอะไร ง่วงง่วงง่วง
โอ้
ง่วงง่วง
ง่วงง่วง
แต่หลายคนก็ยังแบบรอคอยเป่าๆในงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าเราก็ไม่เราบางทีบางงานมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาอะเราก็ไม่อยากให้แบบไปออกเพราะว่าเรารู้สึกว่าบาง
ทำให้น้องหน่อยค่ะ
เราก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเด็กเราก็จะไม่ไป
อ่าไม่เป็นไร
แต่ว่าของม่วงนี่เห็นเป่าๆแน่นอนไหมคะ
ก็จริงๆก็ คิดว่าถ้าถ้าสมมุติว่าได้จริงๆเราก็คงไปอะเราก็คงดีใจแต่เราคิดว่าถึงเราไม่ได้แค่ได้เสนอชื่อเราก็ happy แล้ว
พี่บี้จะกลับมาด้วยไหมคะสำหรับงาน
น่าจะไม่ได้กลับมาเพราะว่าเขามีถ่าย ทุกคนคะ มันเกิดอะไรขึ้น
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ลงไม่ลง
กินไม่ได้กินไม่ได้ขอโทษพี่เขาก่อนขอโทษก่อน sorry ก่อนไม่เอาขอโทษ
งั้นเดี๋ยวขอ
ขอโทษก่อนขอโทษก่อน ขอโทษก่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขอโทษก่อนขอโทษก่อนเลยไม่เอา sorry ก่อน ขอโทษค่ะขอโทษค่ะพี่เขาก่อนขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ sorry ก่อน
เอาขอโทษค่ะ
ต้องไม่ขอโทษไม่ได้
ไอพี่กิฟต์กล้องนี้นะคะ
โอเคค่ะกล้องนี้นะคะ
หนึ่งสองสามเอาขาวแล้วหนึ่งสองสามโอเคพี่กิฟต์มองกล้องหน่อยนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไว้เจอกันงาน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเออหนูขอโทษนะคะหนูอมไมค์หนูขอโทษโอ้ดีใจดีใจ นี่นะคะรู้จัก say sorry ใช่ไหมคะพี่อินดี้
จ้ะขอ
Good girl นะคะให้นางพักแป๊บหนึ่งนะคะนางร้อนให้นางพักแป๊บหนึ่งนะคะอ่านั่งก่อนให้นางนั่งก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งดันเข้ามานะคะ
อินดี้เข้าไปให้หน่อย
ขอบคุณมากนะคะ
ชัดไหม
ขอบคุณที่น้อง
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูในไปดูในไหนนะ
นะในเพจเข้ามาใน
อย่าเบียดเข้ามาครับ อย่าเบียดเข้ามาครับ
เปลี่ยนเข้ามาค่ะ
ไปดูได้ในเพจเป่าเป่า The Big Family นะคะ
หนูจะไปไหน เราจะต้องควรจะไปหาที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับขึ้นมาใหม่ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้อะไรใกล้ตรงนี้เออมีเขามีห้องพักไหมคะ
เดี๋ยวพี่หาให้
พักเข้าไปพักแป๊บนึงจนคนคนซาแป๊บนึงเดี๋ยวกิ๊บค่อยออก
ไปปิดห้องนี้เลย
เราไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เอาพี่บอกแน่
เป่าเป่า โอ้น้ำตาไหลพี่เขียนไม่ได้ น้ำตาไหลเปล่าร้องไห้เมื่อกี้ง่วง
ปุ๋ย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 
บ๊ายบายเร็วลูกไปให้ทางนู้นถ่ายรูปหน่อยดีกว่ามา
มามามา มาหาที่พักปากิฟได้แล้วค่ะ
มาเอามามามา
มาค่ะ เดี๋ยวห้องไปห้องพักค่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ ขอ end live แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพาเป่าเปาไปพักก่อนนะคะ
พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ